สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่ง มีชื่อว่า ปฐมกาลสามก๊ก จะเป็นการเล่าปูพื้นให้ท่านฟังว่าสถานการณ์บ้านเมืองก่อนวุ่นวายจนกลายเป็นสามก๊กนั้นเป็นเช่นไร โดยเริ่มเรื่องเมื่อปีคริสตศักราช 220 ปลายราชวงศ์ฮั่น เริ่มโดยกล่าวว่าแผ่นดินจีนนั้น บ้านเมืองสุขสงบร่มเย็นมาได้ระยะหนึ่ง ก็เกิดมีความขัดแย้งรบราฆ่าฟันกันเป็นที่เดือดร้อนวุ่นวายไปอีกระยะหนึ่ง และก็กลับมาสงบสุขอีกสลับไปมาดังนี้เป็นปกติจนมาถึงราชวงศ์ฮั่นสมัยพระเจ้าฮั่นเกงเต้ไม่มีราชบุตรสืบบัลลังก์ ไปขอเลนเต้มาเลี้ยงและก็ได้สืบราชสมบัติเป็นพระเจ้าเลนเต้ ตั้งราชธานีอยู่ที่เมืองลกเอี๋ยง พระเจ้าเลนเต้ไม่ตั้งอยู่ในโบราณราชประเพณี และไม่มีขุนนางรับใช้ทำราชการเป็นคนดีมีศีลสัตย์พระเจ้าเลนเต้เชื่อฟังแต่คนประจบสอพลอยกย่องให้ขันทีเป็นใหญ่แก่ขุนนางทั้งปวง ขันทีที่ไว้วางใจมี10 คน มีเทาเจียดเป็นหัวหน้า ส่วนขันทีอีกคนชื่อเตียวเหยียงนั้น พระเจ้าเลนเต้นับถือเรียกว่าบิดา ขันทีมีอำนาจว่าราชการได้ตามอำเภอใจของตนเอง มิได้ซื่อตรง กินสินบาทคาดสินบน เอาจริงเป็นเท็จขุนนางน้อยใหญ่ที่มีใจเป็นธรรมไม่ยอมเข้าด้วยก็ถูกใส่ร้ายถูกถอดถอนออกจากราชการไป บ้านเมืองเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ครั้งหนึ่ง เตาบูและตันผวนขุนนางผู้ใหญ่ เห็นดังนั้นจึงคิดจะจับขันทีทั้ง10 คนฆ่าเสีย แต่ข่าวรั่วไหล จึงถูกขันทีซ้อนกล จับไปฆ่าเสียทั้งสองคน เมื่อบ้านเมืองเป็นทุรยศดังนั้น จึงทำให้เกิดอาเพศร้ายแรงขึ้นถึง4 ครั้ง พระเจ้าเลนเต้ได้ออกปากถามที่ประชุมขุนนางว่ามีความเห็นเป็นประการใด ยีหลงได้เขียนหนังสือลับขึ้นกราบทูลว่าที่เกิดอาเพศนี้เพราะบ้านเมืองตกอยู่ในอำนาจสตรี ซึ่งก็คงหมายถึงพวกขันทีกระมัง เทาเจียดหัวหน้าขันทีแอบเห็นหนังสือดังกล่าวจึงหาโทษจึงใส่โทษยีหลงและปลดออกจากราชการไป นับวันบ้านเมืองก็เดือดร้อนมากขึ้นทวีคูณ ที่เมืองกิลกกุ๋น มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อเตียวก๊ก อ้างตัวว่าเป็นผู้วิเศษ ได้รับมอบหมายจากเทวดาให้มาปราบยุคเข็ญ บังเอิญที่เมืองกิลกกุ๋นนั้นได้มีโรคห่าระบาด เตียวก๊กได้เขียนยันต์ให้ชาวบ้านนำไปปิดที่ประตูและบูชาปรากฏว่าความไข้นั้นก็หายไป จึงเป็นที่นับถือของชาวเมืองทุกคน เตียวก๊กรวบรวมกำลังพลได้8หัวเมืองแล้ว จึงโฆษณาว่าบ้านเมืองจะมีผู้ปกครองใหม่ที่สามารถกำจัดทุกเข็ญได้ เตียวก๊กไปติดสินบนขันทีให้เป็นสาย คอยรายงานความเคลื่อนไหวในราชสำนัก จนวันหนึ่งความแตก ทำให้เตียวก๊กต้องรีบประกาศแข็งเมือง ตั้งตัวเองเป็นเจ้าพระยาสวรรค์ คุมพลได้50 หมื่น โดยให้ลูกน้องทุกคนโพกผ้าเหลืองเป็นสัญลักษณ์ พระเจ้าเลนเต้ได้มีราชสารไปยังทุกหัวเมืองว่าผู้ใดมีความสามารถปราบโจรโพกผ้าเหลืองได้ จะปูนบำเหน็จให้ถึงขนาดและตั้งให้เป็นขุนนางยังมีผู้กล้า3คนจากเมืองตุ้นก้วน ชื่อเล่าปี่ กวนอูและเตียวหุย คุมกำลัง500คน ได้อาสาเข้าขับไล่พวกโจรโพกผ้าเหลืองแตกหนีออกจากเมืองตุ้นก้วนไป ทหารหลวงและกองอาสาได้ต่อสู้กับโจรโพกผ้าเหลือง สามารถยึด 14-15 หัวเมืองกลับคืนมาได้ทั้งหมดฝ่ายขันทีทั้ง10คนได้ใช้ให้คนไปเรียกเอาทรัพย์สินจากพวกทหารและกองอาสาว่าใครไม่ยอมมอบทรัพย์สินให้ขันที ขันทีจะไม่ทูลขอความดีความชอบให้ อีกทั้งยังจะหาเหตุเอาผิด หลายคนไม่ยอมก็ถูกใส่ความและก็ถูกปลดออกจากราชการไป ต่อมาพวกโจรโพกผ้าเหลืองก็กำเริบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เล่าโตและตันตำขุนนางผู้ใหญ่เข้ารายงานให้พระเจ้าเลนเต้ทราบ แต่พระเจ้าเลนเต้ไม่เชื่อ แถมทั้งสองคนยังถูกขันทีลอบฆ่าจนเสียชีวิต ครั้นถึงเดือนสาม พระเจ้าเลนเต้ประชวรหนัก จะตั้งรัชทายาท หองจูเปียนราชบุตรคนโตเกิดแต่พระมเหสีเอก ควรจะได้ราชสมบัติ แต่พระเจ้าเลนเต้กลับตั้งหองจูเหียบบุตรผู้เกิดแต่มเหสีรองเป็นรัชทายาทตามคำแนะนำของขันทีและพวก ทั้งยังได้แนะนำให้ฆ่าขุนพลโฮจิน ผู้ซึ่งเป็นพี่ชายของพระมเหสีเอก และเป็นลุงของหองจูเปียน เพราะไม่เช่นนั้นจะเป็นอันตรายต่อหองจูเหียบ เมื่อพระเจ้าเลนเต้เสียชีวิตลงอย่างปัจจุบัน โฮจินผู้เป็นพี่ชายของพระมเหสีเอกและเป็นลุงของหองจูเปียน จึงชิงลงมือตั้งหองจูเปียนหลานชายขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ฝ่ายขันทีและพวกไม่ยอม ขุนพลโฮจินจึงออกอุบาย ส่งสารเรียกกำลังพลจากหัวเมืองเข้ามาช่วยปราบขันที ตั๋งโต๊ะเจ้าเมืองซีหลงทราบดังนั้นก็มีความยินดียิ่งนัก จึงยกกำลังเดินทางมาสู่พระนครลกเอี๋ยง ฝ่ายขันทีเมื่อรู้เช่นนั้นก็ออกอุบายและสามารถฆ่าขุนพลโฮจินตาย อ้วนเสี้ยว ลูกน้องขุนพลโฮจิน อ้วนเสี้ยวคนนี้ขอให้ท่านผู้ฟังจำชื่อไว้ เขาจะเป็นตัวละครเอกตัวหนึ่ง ในภายหลัง อ้วนเสี้ยวมีกำลังมากกว่าพวกขันที และก็ได้ออกต่อสู้กับขันทีเป็นสามารถ ฝ่ายขันทีสู้ไม่ได้ ก็พาองค์ราชบุตรทั้งสองคนเป็นตัวประกันหนีออกจากเมือง สุดท้ายขันทีเห็นจวนตัวจะไปไม่รอด ก็โดดน้ำจบชีวิตลง เมื่อตั๋งโต๊ะนำกำลังมาถึงเห็นการต่อสู้วุ่นวายเป็นดังนั้น ก็เข้าคุมเอาเมืองได้เบ็ดเสร็จอย่างง่ายดาย ตอนที่ 1 ปฐมกาลสามก๊ก ก็จบลงตรงนี้ ตรงที่ตั๋งโต๊ะนำกำลังจากเมืองซีหลง เข้ายึดเอาพระนครลกเอี๋ยงไว้อยู่ในอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ขอเป็นกำลังใจช่วยกดติดตาม และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องเราด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป